วันนี้หมานแต่เช้าอีกแล้วนู่นบัญชีกำลังนับเงิน นะ600,000 กว่าบาท <laughs> นี่เงินเป็นปึ้งเลยนะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้
อ่า
จากจังหวัดสระบุรี
อยู่ทางไหนนะครับ
นี่สวัสดีครับพี่ชายนี่มาจบเงินสดเลยไม่พูดเยอะแล้วรถดูหรือยังเนี่ยจ่ายเงินสดเนี่ย
อ่า
ดูแต่ในคลิปอย่างเดียวครับ
โอ้ยรถก็ดูแต่ในคลิป
ดูแต่ในคลิป
<laughs> ไม่ไปดูรถตัวจริงก่อน
เชื่อใจครับเชื่อใจ
เชื่อใจนะ มาจากสระบุรีจบสดเลยครับ630,000 บาทนี่บัญชีพี่ไก่กำลังนับเงินกันเลย นะสั่งข้าวสั่งปลาลูกค้ากินก่อน
ทานเรียบร้อยแล้ว
สั่งให้ลูกค้ากินด้วย <laughs> รถก็ไม่ได้ดูเลยดูแต่ในคลิป <laughs> ดูตัวจริงก่อนอย่าเชื่อมากในคลิปอ่ะน่ะ
มั่นใจไงซื้อเลย
<laughs> นี่มันใจซื้อเลย <laughs> นะเป็นพี่น้องกันไหมครับญาติกันไหม
ญาติกันครับ
อ๋อญาติกันเลยเนาะ
ผมครับ
โอเคครับขอบคุณพี่ชายขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆเดี๋ยวกินข้าวกินปลาก่อนเด้อค่อยกลับ
ครับครับผม ครับผม
นะเดี๋ยวลูกเอารถไปล่างแล้วก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าอยู่ครับนะ FC จากสระบุรีนะครับจะซื้อสดซื้อผ่อนก็ยินดีให้บริการนะครับซื้อสด ไม่ต้องเสียค่าแวตนะครับจัดมาเลยครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ